กลุ่มคนธรรพ์ยังแบ่งออกได้อีกเป็น3กลุ่มค่ะ 1. คนธรรพ์ชั้นสูงจะมีวิมานอยู่บนชั้นจตุมหาราชิกา มีวิมานเป็นของตนเอง มีทิพย์สมบัติ มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย คนธรรพ์ชั้นสูง เช่น ปัญจสิกขเทพบุตร เป็นเทพบุตรที่ได้รับการแต่งตั้งจากท้าวสักกะ ให้เป็นราชาของกลุ่มคนธรรพ์ 2. คนธรรพ์ชั้นกลาง จะอยู่บริเวณป่าหิมพานต์ มีวิมานอยู่ในต้นไม้ ส่วนใหญ่เป็นบริวารของคนธรรพ์ชั้นสูงค่ะ 3. คนธรรพ์ชั้นล่าง เป็นกลุ่มที่อาศัยอยู่บนพื้นมนุษย์ มีวิมานอยู่ในต้นไม้เช่นกัน กลุ่มคนธรรพ์ที่อาศัยอยู่ในต้นไม้จะอุบัติภายในส่วนต่างๆของไม้ที่มีกลิ่นหอม มี10จำพวก เช่น พวกที่เกิดในราก ในแก่นไม้ ในเนื้อไม้ ในเปลือกไม้ ในน้ำหอม หรือแม้แต่ในเหง้าใต้ดิน